จากคนที่เลือกเพราะภาวะจำยอมส่วนหนึ่งหลายล้านเสียงนี่กลายเป็นคนที่เป็นแฟนคลับและเป็นสาวกแต่นั่นคือการผนึกกำลังและความสำเร็จทางการเมืองของพรรคก้าวไกล ประเด็นจุดอ่อนจุดด้อยของพรรค เพื่อไทยจะกลายเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลไปทันที พรรคเพื่อไทยขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ซึ่งก็ไม่ต่างจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็ไม่ต่างจาก พรรค รวมไทยสร้างชาติ และก็ไม่ต่างจากอีกหลายพรรคการเมืองนะครับเพราะมันต้องผ่านกาลเวลา ที่จะต้องพิสูจน์ว่า มีสถานภาพเป็นพรรคการเมืองจริง หรือเป็นเพียงกลุ่มการเมืองเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของผู้นำทางการเมืองในการเข้าสู่อำนาจรัฐและยึดกุมอำนาจรัฐเป็นรัฐบาล นี่อธิบาย ในความเป็นจริงให้ท่านทั้งหลายฟังเพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้เปรียบก็คือหนึ่งยืนอยู่บนแนวทางการเลือกตั้งไม่ได้อำนาจจากเหตุการณ์พิเศษก็คือไม่เข้าร่วมการรัฐประหารจึงทำให้สถานะของพรรคเพื่อไทยซึ่งได้อำนาจรัฐมาจากการเลือกตั้งนี่ สามารถที่จะ กลมกลืนไปกับ พรรคการเมืองที่ยืนอยู่ในแนวทางประชาธิปไตยได้ทั้งที่ระบบการบริหารและวัฒนธรรมองค์กรของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่วัฒนธรรมแบบประชาธิปไตย ถ้าแบบประชาธิปไตยมันจะไม่มีใครมีอำนาจเหนือพรรค จะไม่มีใครที่มาคอยสั่ง จะไม่มีใครทำให้หัวหน้าพรรคเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเหมือนทุกวันนี้ แต่ก็เป็นส่วนดีนะครับ ที่ยังพอมีบ้าง เนื่องจากว่าได้อำนาจรัฐจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนก็พอก้อมแก้มไปได้ ท่านทั้งหลายครับสถานการณ์ที่มันเริ่มเปลี่ยนเนี่ยมันเห็นได้ชัด จากการตัดสินใจยุบพรรคอนาคตใหม่ สถานการณ์เริ่มเปลี่ยน ในวันที่เกิดพรรคอนาคตใหม่ขึ้นเนี่ย สถานการณ์อยู่ในสภาพไม่มีทางเลือกคำว่าไม่มีทางเลือกก็คือประชาชนนี่ไม่มีพรรคการเมืองอื่นให้เลือกเนื่องจากว่าพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบและพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่กวงโบของพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยไม่ส่งปล่อยให้ไทยรักษาชาติส่ง เมื่อยุบพรรคไทยรักษาชาติมันก็เหลือ พรรค อนาคตใหม่พรรคเดียว พี่น้องประชาชนที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจเมื่อเหลือพรรคเดียวก็ไปเลือกพรรคอนาคตใหม่มันจึงทำให้คะแนน อนาคตใหม่ขึ้นไปถึงหกล้านสามแสนเสียงแปลมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ถึงแปดสิบเอ็ดคน ท่านทั้งหลายครับ แต่วันนั้นนี่ยังไม่ได้ เป็นสถานการณ์จริงนะ เป็นสถานการณ์พิเศษ คือยุบพรรค ไทยรักษาชาติ ซึ่งมีแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีเป็น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ซึ่งเป็นภาษาก็คือเป็นพี่สาวของ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่ง ในวังหรือราชสำนักเขาก็ไม่ประสงค์ที่จะให้คนในราชวงศ์นั้นเนี่ย เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ก็มีปัญหาตามที่ท่านรู้สุดท้ายก็ยุบ พรรค ไทยรักษาชาติ แต่เมื่อยุบพรรคอนาคตใหม่ แล้วเขาไปตั้งพรรคก้าวไกล ท่านทั้งหลายครับ สถานการณ์เริ่มเปลี่ยน มีการจัดชุมนุมประท้วงของพี่น้องประชาชนคนหนุ่มสาวตามมหาวิทยาลัยต่างๆในวันนั้นก็ประมาณเกือบยี่สิบมหาวิทยาลัยที่ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ ถึงแม้ตอนหลัง การชุมนุมเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงเป็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ก่อนที่จะมีการประกาศในวันที่สิบสิงหาคมที่ลุง ขึ้นไปประกาศที่ มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตการเคลื่อนไหวของคนที่ต้องการขับไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากความ ไม่พอใจจากการ ยุบพรรคอนาคตใหม่นั้นมันมากมายมหาศาล แฟลชม็อบ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ดึงเอาคน ที่เป็นมวลชนที่เคยมีความโน้มเอียงในการสนับสนุนพรรคเพื่อไทย หรือเป็นคนที่คิดจะเลือกพรรคเพื่อไทย ในอนาคตกลายเป็นคนกลุ่มนี้ผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่นและ ต้องการมีทิศทาง ทางการเมืองของตนเอง ต้องการมีไอดอลทางการเมืองในแบบที่ตนเองต้องการต้องการมีพรรคการเมือง ที่สนองความต้องการหรือสนอง อุดมการณ์ของตนเอง อย่างชัดเจน และพรรคนั้น ก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย กลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้จากที่เคยเลือกพรรค อนาคตใหม่จำนวนมากเนื่องจากว่า ไม่ได้ เลือกพรรคเพื่อไทยเนื่องจากไทยรักษาชาติถูกยุบ จากคนที่เลือกเพราะภาวะจำยอมส่วนหนึ่งหลายล้านเสียงนี่กลายเป็นคนที่ เป็นแฟนคลับและเป็นสาวกเป็น บางคนก็ไปด้อยค่าว่าเป็นติ่ง แต่นั่นคือการผนึกกำลังและ ความสำเร็จทางการเมืองของพรรคก้าวไกล ซึ่งจะเคลื่อนไหวสอดคล้องไปกับกลุ่มก้าวหน้า ความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ถูกร้อยลัดกันแน่นเข้าแน่นเข้าผนึกกำลัง กลุ่มมวลชนคนรุ่นใหม่ทั้งหลายเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นของก้าวไกล สะท้อนออกไปจนถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพไปจนถึงการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปจนถึงการเลือกตั้งซ่อม ถึงแม้จะแพ้แต่ว่ามันมีฐานคะแนนอย่างชัดเจนมันเหนียวแน่นนะครับ ถ้าเขต ในเมืองเขตเมืองก็จะต้องมี สองหมื่น คะแนนขึ้นและเป็น สองหมื่น คะแนนที่ไม่ต้อง ใช้ทรัพยากรก็คือไม่ต้องมีอามิสสินจ้างเลย เลือก เพราะ ชื่นชอบเลือกเพราะความหวัง เลือกเพราะศรัทธาในความมุ่งมั่นและความแน่วแน่ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต้องอธิบายท่านทั้งหลายต่อไปอย่างนี้นะครับ การผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่นของกลุ่ม ที่ชื่นชมแนวทางทางการเมืองแบบพรรคก้าวไกลนั้น กลายเป็นส่วนสำคัญในการลดทอนการสนับสนุน พรรคเพื่อไทยลง ท่านทั้งหลายจึงไม่ต้องแปลกใจครับว่า ทำไม แฟนคลับหรือมีการเรียกกันว่าติ่งมีเรียกกันว่านายแบกนางแบกของระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรค ก้าวไกลนี่จึงซัดกันเละทุกเรื่องทุกราว ก็เพราะว่ามันเป็นการ สู้กัน เพื่อไทยก็ต้องการที่จะดึงมวลชนกลุ่มนี้คืน ไปเป็นของเพื่อไทยเหมือนเดิม ก้าวไกลก็ต้องการรักษากลุ่มนี้ไว้ เพื่อให้เป็นฐานคะแนนหลัก ของ พรรคก้าวไกล ประเด็นจุดอ่อนจุดด้อยของพรรคเพื่อไทย จะกลายเป็นนโยบายของ พรรคก้าวไกลไปทันทีเช่น การลงนามให้สัตยาบันกับ ไอ ซี ซี ซึ่งพรรคเพื่อไทยไม่ยอมลงนามในขณะที่ตนเองชนะแบบ ถล่มทลายจากกรณีการเสียชีวิตของผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงนปชเนี่ย ร้อยกว่าคนเนี่ย เขาต้องการไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศ เพื่อจะเอาคนสั่งการก็คือหนึ่งผู้อำนวยการสอช สุเทพเทือกสุบรรณ กรรมการสอชทั้งหมดทั้งพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์พลเอกประยุทธ์และนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอาพวกนี้ไปขึ้นศาลโลก ในฐานะได้สั่งการปราบปรามให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เสียชีวิต และผมก็พูดด้วยความ ตรงไปตรงมานะครับถ้าเรื่องนี้ไปถึง ศาลโลกหรือ ไอ ซี ซี เมื่อไหร่นี่ ติดคุกเป็นแถวนี่ กำลุงกำนันก็ติดคุกพลเอกประวิตรก็ติดคุก พลเอกอนุพงศ์ก็ติดคุก พลเอกประยุทธ์ก็ติดคุกอภิสิทธิ์ก็ติดคุกติดหมด เพราะความผิดมันเห็น การไม่รับรอง ให้สัตยาบัน ธรรมนูญกรุงโรมเรื่องเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย International Criminal Court มันทำให้โอกาสที่จะดำเนินคดีจาก การเสียชีวิตในกรณีปีห้าสามนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเพราะศาลไทยไม่ฟ้องแต่ถ้าเป็นศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย อาชญากรเนี่ย ที่ทำการฆ่าคนในประเทศตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนที่มินออนไลน์ ถูกฟ้องอยู่ตอนนี้ ถ้าเขาออกหมายแดง มินออนไลน์นี่เดินทางไปประเทศอื่นนี่ยากนะครับ เพราะจับได้ทันทีเหมือนกรณีของ ประธานาธิบดีปูตินนี่ซึ่งกำลังไต่สวนกันอยู่เรื่องการบุกยูเครนนี่ถ้าเขาออกหมายจับปูตินก็ไปไหนไม่ได้นะก็อยู่ได้เฉพาะประเทศตัวเองหรือกับประเทศบริวารแค่นั้นครับเพราะมันเป็นหมายแดงหมายจับ อาชญากรไปทั่วโลก ยกตัวอย่างเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่ พรรคก้าวไกลพยายามที่จะเสนอการเมืองที่มันเหนือกว่าพรรคเพื่อไทยอันนี้ต้องพูดให้ฟัง